สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ ผ่านทุกวันครับ แต่ไม่เคยถ่ายให้ดูสักทีครับ นี่คือ ศูนย์พักพิงครับ ชาวบ้านดอนแก้ว นำวัวขึ้นมาไว้ที่สูงครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วครับ แต่ว่าไม่สามารถนำวัวกลับ เข้าเล้าได้นะครับ เพราะว่า เล้าวัวที่บ้านยังไม่แห้งครับ ไม่สามารถเอาเข้าได้ครับ ก็เลยต้องมาอยู่อย่างนี้ไปก่อนครับผม จนกว่าจะแห้งครับ ไม่รู้ว่าจะอีกนานเท่าไหร่ ครับก็ เยอะครับ หลายตัวครับผม อยู่นี่ก็ น่าจะเกือบเดือนได้แล้วครับเนี่ย น่าจะถึงเดือนได้แล้วครับอยู่เนี่ย นะครับ ก็ขี่ผ่านทุกวันครับ ขี่ผ่านมาทำงานทุกวันครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายให้ดูครับผม อยู่ลำบากครับผม ทั้งยุงครับ ยุงก็เยอะครับ ทั้งคนก็ เจ้าของวัวก็ไม่ได้นอนครับ ต้องมาคอยจุด ยากันยุงก่อไฟไล่ยุงให้วัวครับ วัวก็ไม่ได้นอนครับ ต้องมานอนตอนกลางวันครับ พูดง่ายๆทั้งคนทั้งยุงครับไอ้ทั้งคนทั้งวัวครับ ผมนอน แทบไม่ได้นอนเลยครับ ผม ต้องมาพักผ่อนตอนกลางวันแทนครับ นี่ครับรถก็นำมาไว้บนที่สูงกันครับ ตอนนี้ รถก็เริ่มทยอยเอาเข้า น่าจะตอนนี้น่าจะ เอาเข้าบ้านเกือบ เอากลับเข้าบ้านเกือบทุกคันแล้วครับ ตอนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม